ดอกกุหลาบเป็นสื่อแทนความรักที่ทุกคนมอบให้กันในวาระเทศกาลที่สำคัญต่างๆนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมองเห็นหนทางที่จะนำมาส่งเสริมอาชีพให้กับราษฎรบนพื้นที่สูง จึงนำมาสู่โครงการผลิตไม้ดอกบนพื้นที่สูงของมูลนิธิโครงการหลวง ณ สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะ ประสบความสำเร็จทำให้ราษฎรบนพื้นที่สูงสามารถ ปลูกและส่งเสริมเป็นอาชีพมีรายได้อย่างมั่นคงทีเดียวค่ะ เมื่อมูลนิธิโครงการหลวงได้นำสู่เรื่องราวแห่งพระมหากรุณาธิคุณ เส้นทางที่กว่าจะมาเป็นดอกกุหลาบแบบโครงการหลวงที่ได้สร้างรายได้แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงและประชาชนโดยทั่วไป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มีพระราชดำริพระราชทานแก่โครงการหลวงว่า เมื่อเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่รู้ เมื่อไม่รู้ต้องวิจัย จึงนำมาสู่แนวทางการปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวง งานวิจัยการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กุหลาบขึ้นใช้เอง ซึ่งเป็นการลดการนำเข้ากุหลาบจากต่างประเทศ มาจนถึงการส่งเสริมการปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวง ซึ่งสามารถสร้างรายได้หลักให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงได้เป็นอย่างดี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธาน แน่วแน่ สืบสาน รักษาและต่อยอด งานวิจัยพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กุหลาบแบบโครงการหลวง โดยทรงให้มุ่งเน้นงานวิจัยเพื่อให้ได้กุหลาบพันธุ์ใหม่ที่มีศักยภาพในเชิงการค้า สำหรับส่งเสริมให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูง และมีพันธุ์กุหลาบตัดดอกคุณภาพที่หลากหลาย สามารถให้ผลผลิตส่งจำหน่ายสู่ตลาดของมูลนิธิโครงการหลวงได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดทำโรงเรือนไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด เพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรและประชาชนโดยทั่วไป สามารถเข้าเยี่ยมชมนำความรู้ วิธีการปลูกดูแลไม้ดอกพันธุ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้เกษตรกร ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จึงเป็นแหล่งผลิตดอกกุหลาบตัดดอกคุณภาพที่สำคัญ และนี่คือโรงเรือนแปลงทดสอบสาธิตการผลิตกุหลาบแบบโครงการหลวง สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ งานวิจัยการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กุหลาบ เพื่อให้ได้พันธุ์ที่สามารถปรับตัวได้ดี มีผลผลิตและคุณภาพสูง ต้านทานต่อโรคและแมลง โดยได้ทำการวิจัยในโครงการศึกษาเทคนิค การผสมเกสรและเพาะเมล็ดกุหลาบ และประเมินพันธุ์กุหลาบตัดดอกลูกผสม จนกระทั่งได้ลูกผสมที่มีลักษณะดี ภายใต้การดูแลของมูลนิธิโครงการหลวง
เกษตรกรได้ตัดดอกไม้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะเอา คัดบรรจุเบื้องต้นก่อนนะครับคือคัดเกรดเบื้องต้นก่อน แพ็คห่อมาเรียบร้อย บรรทุกในรถยนต์มาส่งที่อาคารคัดบรรจุนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่และพนักงานคัดบรรจุคอยรับผลผลิตอยู่นะครับแล้วก็ทำการคัดบรรจุใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อคัดคุณภาพจริงๆนะครับตามขั้นตอนก็จะดูในเรื่องของ ขนาดของดอกขนาดของก้าน ความสะอาดของใบนะครับแล้วก็คัดบรรจุ ตามเกรดมาตรฐานครับ
ดังความสุขและรายได้ที่เพิ่มขึ้นของครอบครัวนายเลงแซ่ลี ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าม้งในพื้นที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ หนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมจากโครงการหลวงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้นำความรู้ในการปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวงไปใช้ในพื้นที่ของตนเอง มีวิธีการดูแลกุหลาบแบบประณีตตามแบบโครงการหลวงปัจจุบันมีจำนวน สี่พัน ต้น สามารถส่งกุหลาบให้กับโครงการหลวงเป็นแบบตัดดอก มีคุณภาพสามารถนำไปปักแจกันได้นาน สีสวย และเป็นที่นิยมในท้องตลาด สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อปี
การปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวงซึ่ง เป็นดอกกุหลาบที่มีคุณภาพนะครับมีจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วประเทศไทย โครงการส่งเสริมไม้ดอกโดยเฉพาะการปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวงได้รับพระราชเสาวนีจากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งวันนี้นะครับ งานส่งเสริมไม้ดอกก็ประสบผลสำเร็จนะครับทำให้เกษตรกรของเรานะครับชนเผ่าม้งและกะเหรี่ยงมีอาชีพมีรายได้มีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการหลวงโดยช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลกต่อไปครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพาะปลูกกุหลาบบนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า แปดร้อย เมตร ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ปัจจุบันมีเกษตรกรชาวไทยภูเขาในพื้นที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ได้รับการส่งเสริมปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวงจำหน่าย มีรายได้เฉลี่ย สามแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อปีต่อครัวเรือน สร้างรายได้ที่พอเพียงแก่ครอบครัวและความยั่งยืนให้กับชุมชน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้มีพระราชสวนีสำคัญให้มูลนิธิโครงการหลวงทำการส่งเสริมไม้ดอก และนี่คือความมั่นคงในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติพืชพันธุ์สวยงามตามพระราชสวนีของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่แผ่นดินไทยอย่างมั่นคงและงดงาม สวัสดีค่ะ